สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องมดมีโอกาสมาลานอ้อยเสอเพอ สิพา ชมบรรยากาศด้วยกัน เขาเจ้าขึ้นอ้อยจ้าตักอ้อยขึ้นอ้อย ไปชมกันเลยจ้า น้องมดสิพาไปย่างไปเบิ่ง ตัดอ้อยปุ๊บแล้วก็มาขายเลยเด้อจ้านี่มาขายอยู่หม้องศูนย์ อืม พนนั้นมื้อนี้ขึ้นแล้วรถคันนี้ขึ้นแล้ว พาย่างเบิ่งไกลๆเขาเจ้าขึ้นจั่งใด รถสองคิวตอนสองตอนบ่ อันนี้ก็เอาขึ้นไว้แล้วนี่เต็ม เอียดเลย ตัดอ้อยสดจ้านี่อันนี้ก็ขึ้นรอขึ้นคิว ขึ้นคิวอันเอาอ้อยออก อืม มันเป็นหยังอึ่งตัวน่ะ บ้านเฮาบ่ บืน ใส่สลิง ใส่สลิง แล้วก็โยกขึ้นเลยเกาะเกาะ พู้นน่ะ ซุมหนึ่งก็ท่าอยู่นี่อันนี้รอ รอตักออก วางเลย ชึบ เจ้าเฮ็ดดีดี <laughs> ใส่รถแมคโครในการตักเอาซุมนั้นก็ท่าขึ้นอยู่พู้นน่ะรถของเราก็ท่าอยู่พู้นคือกัน หาหม้องอยู่ก่อนร้อนแดด รถอีแต๊กหนึ่งนี่ประมาณสองตันกว่าได้บ่สองตันหรือสามตันบ่รถอีแต๊กหนึ่ง นั่นแล้วแล้วไปแล้ว ไปสั่งรถออกบัดทีนี้ ลานเพิ่นก็กว้างกว้างจ้ะ อืม ลานกว้าง พื้นที่ไว้ เตรียมรับมือกับ อ่า คนมาขายอ้อยเนาะ ไว้ถ้าจอดรถบรรทุก รถพ่วง อืม สามตอนบ่นั่นอ้อย ใส่สามตอน หน้ากลางหลัง